การจัดการศึกษาต้องดูภาพรวมทั้งประเทศ เพราะทุกวันนี้การศึกษาค่อนข้างอ่อนแอ และมุ่งเน้นการเรียนการสอนเนื้อหาบางเรื่องมากเกินไป ทรงมีพระราชดำรัสให้มีการนำองค์สี่แห่งการศึกษา คือพุทธิศึกษา จริยศึกษา หัตถศึกษา พละศึกษา และหัวใจนักปราชญ์ คือสุจิปุลิ หมายถึงการฟัง การคิด การถาม และการเขียน ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของนักปราชญ์และบัณฑิต อีกทั้งยังจะเป็นเทคนิคในการช่วยให้ผู้เรียนมีทักษะการเรียนเก่งมากขึ้น โดยทรงมีพระราชดำริให้นำทั้งสองเรื่องมาใช้ในการจัดการศึกษา หัวใจสำคัญของการจัดการศึกษา คือให้ครูรักเด็กและให้เด็กรักครู ให้สอนเด็กให้มีน้ำใจต่อเพื่อน ไม่ให้แข่งขันกัน แต่ให้แข่งกับตัวเอง ให้เด็กเรียนเก่งกว่าช่วยเหลือเด็กที่เรียนช้ากว่า ให้ครูจัดกิจกรรมให้ทำร่วมกัน เพื่อให้เห็นคุณค่าของความสามัคคี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสาม นำโดยนางเยาวลักษณ์คงพูล ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสาม และรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทั้งสามท่าน ได้น้อมนำหลักการและความสำคัญดังกล่าว สู่การปฏิบัติในระดับเขตพื้นที่การศึกษา ขอต้อนรับนายประเสริฐศิลปะ ประธานคณะกรรมการติดตามการดำเนินงานตามนโยบายลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ และคณะด้วยความยินดียิ่ง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสาม ประกอบไปด้วยโรงเรียนในอำเภอขุขันธ์ อำเภอปรางกู่ อำเภอภูสิงห์ และอำเภอไพรบึง มีโรงเรียนที่รับผิดชอบจำนวน สองร้อยห้า โรงเรียน เป็นโรงเรียนสังกัดรัฐบาลจำนวน สองร้อยเอ็ด โรงเรียน สังกัดเอกชนจำนวน สี่ โรงเรียน มีโรงเรียนกลุ่มเป้าหมายในโครงการลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จำนวน ยี่สิบ โรงเรียน โรงเรียนในกลุ่มเป้าหมายในโครงการปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จำนวน สี่สิบเจ็ด โรงเรียน โรงเรียนคู่ขนานจำนวน เจ็ด โรงเรียน และโรงเรียนที่ยังไม่ได้เข้าร่วมโครงการจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด โรงเรียน ในการนี้ขอนำเสนอสรุปภาพรวม ตามภารกิจการติดตามการดำเนินงานตามนโยบายลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสาม ดังนี้ แนวทางการปฏิรูปการศึกษาอย่างเป็นรูปธรรม เป็นนโยบายหนึ่งของรัฐบาล คือการลดเวลาเรียนภาควิชาการลง แต่ต้องไม่กระทบเนื้อหาหลักที่เด็กๆควรเรียนรู้ ซึ่งครูต้องใช้ความสามารถในการออกแบบการเรียนรู้ให้นักเรียนได้สาระที่ถูกต้อง ครบถ้วน อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ตามนโยบายการลดเวลาเรียนดังกล่าว จึงนำมาสู่การปฏิบัติ โดยกำหนดให้โรงเรียนเรียนภาควิชาการถึงเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที และจัดกิจกรรมเรียนรู้จนถึงเวลา สิบหกนาฬิกา ซึ่งสรุปการดำเนินการขับเคลื่อนนโยบายดังนี้ หนึ่ง ดำเนินการรับสมัครคัดเลือกโรงเรียนเข้าร่วมโครงการจำนวน ยี่สิบ โรงเรียน และโรงเรียนคู่ขนานจำนวน เจ็ด โรงเรียน รวมทั้งสิ้น ยี่สิบเจ็ด โรงเรียน สอง จัดประชุมผู้บริหารครู และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดกิจกรรมตามโครงการลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ แจ้งแนวทางมาตรการในการดำเนินงานให้โรงเรียน ทำความเข้าใจกับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครองนักเรียน ชุมชน ให้มีความเข้าใจในรูปแบบและแนวทางการจัดกิจกรรมตามโครงการ สาม โรงเรียนจัดทำแนวทางการดำเนินงานกิจกรรม จัดทำโครงสร้างเวลาเรียน ออกแบบกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ สี่ ส่งเสริมให้โรงเรียนจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาที่มีภูมิปัญญาท้องถิ่น และให้โรงเรียนดำเนินการวางแผนปรับหลักสูตรการจัดกิจกรรมตามความต้องการของชุมชน และความถนัดความสนใจของนักเรียน ห้า แต่งตั้งผู้รับผิดชอบในระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และผู้บริหารระดับเขตพื้นที่การศึกษา ศึกษานิเทศ ดำเนินการนิเทศติดตาม การดำเนินงานระดับโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง หก สนับสนุนงบประมาณให้ชมรมโรงเรียนขนาดเล็กที่มีนักเรียน หนึ่งร้อยยี่สิบ คนลงมา ดำเนินโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการหลักสูตรลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ผลการดำเนินการได้ดำเนินกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ใน สี่ หมวด สิบหก กิจกรรม ดังนี้ หนึ่ง หมวดพัฒนาผู้เรียน ซึ่งเป็นกิจกรรมบังคับตามหลักสูตร ผ่านกลุ่มกิจกรรมแนะแนว กิจกรรมนักเรียน กิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ เช่น กิจกรรมส่งเสริมงานอาชีพ กิจกรรมลูกเสือ เนตรนารียุวกาชาด ผู้บำเพ็ญประโยชน์ กิจกรรมชุมนุม ชมรมต่างๆ กิจกรรมจิตอาสาพาสะอาด กิจกรรมธนาคารความดี กิจกรรมวาดรูป กิจกรรมเสริมวิชาการ สอง หมวดเสริมสร้างสมรรถนะและการเรียนรู้ ได้ดำเนินการขับเคลื่อนผ่านกลุ่มกิจกรรมพัฒนาความสามารถด้านการสื่อสาร พัฒนาความสามารถด้านการคิดและการพัฒนากรอบความคิดแบบเปิดกว้าง พัฒนาความสามารถด้านการแก้ปัญหา พัฒนาความสามารถด้านการใช้เทคโนโลยี พัฒนาทักษะการเรียนรู้ที่ส่งเสริมการเรียนรู้ แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ เช่น กิจกรรมสนุกกับภาษาไทย กิจกรรมเรียนรู้ผ่านเทคโนโลยี กิจกรรมนักวิทยาศาสตร์น้อย กิจกรรมโครงงาน โครงการ กิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เป็นต้น สาม หมวดสร้างเสริมคุณลักษณะและค่านิยม ได้ดำเนินการขับเคลื่อนผ่านกลุ่มกิจกรรมปลูกฝังค่านิยมและจิตสำนึก การทำประโยชน์ต่อสังคม มีจิตสาธารณะ และการให้บริการด้านต่างๆ ทั้งที่เป็นประโยชน์ต่อตนเองและต่อส่วนรวม กิจกรรมปลูกฝังความรักชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ กิจกรรมปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม ความมีวินัย ซื่อสัตย์สุจริต เสียสละ อดทน มุ่งมั่นในการทำงาน มีความกตัญญู กิจกรรมปลูกฝังความรัก ความภาคภูมิใจในความเป็นไทย และหวงแหนสมบัติของชาติ เช่น กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ กิจกรรมรักสิ่งแวดล้อม กิจกรรมตาวิเศษ กิจกรรมตามรอยพ่อเน้นความพอเพียง สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น รักไทยรักถิ่น เป็นต้น สี่ หมวดสร้างเสริมทักษะการทำงาน การดำรงชีพ และทักษะชีวิต ได้ดำเนินงานผ่านกลุ่มกิจกรรมตอบสนองความสนใจ ความถนัด และความต้องการของผู้เรียนตามความแตกต่างระหว่างบุคคล กิจกรรมฝึกการทำงาน ทักษะทางอาชีพ ทรัพย์สินทางปัญญา อยู่อย่างพอเพียง และมีวินัยทางการเงิน กิจกรรมพัฒนาความสามารถด้านการใช้ทักษะชีวิต กิจกรรมสร้างเสริมสมรรถนะทางกาย เช่น กิจกรรมดนตรี กิจกรรมเกษตรเพื่อการเรียนรู้ กิจกรรมธนาคารโรงเรียน กิจกรรมพี่สอนน้อง กิจกรรมเพื่อนสอนเพื่อน กิจกรรมกีฬานันทนาการ เป็นต้น ผลที่เกิดขึ้นส่งผลให้นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการปฏิบัติกิจกรรม มีความกล้าแสดงออก มีส่วนร่วมในการปฏิบัติกิจกรรม ร่วมนำเสนอผลการเรียนรู้ของตนเองอย่างภาคภูมิ ได้เรียนรู้และปฏิบัติกิจกรรมสร้างสรรค์ โดยใช้เวลาเรียนทั้งด้านวิชาการและการปฏิบัติกิจกรรมอย่างเหมาะสม มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ มีทักษะชีวิต และมีความสามารถในการเรียนรู้ด้วยตนเองตามความถนัดความสนใจ ตามศักยภาพของตนเอง แต่ละคน มีความสุขในการเรียนรู้ มีภาระงานการบ้านที่เหมาะสม ความพยายามของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา sisaket3 ที่ทุ่มเททั้งกำลังกายและสติปัญญา โดยมีเป้าหมายคือการพัฒนาเด็กและเยาวชน ให้ถึงพร้อมด้วยคุณงามความดี มีสติปัญญาและศักยภาพในการคิดวิเคราะห์ ส่งผลให้สังคมไทยเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้สืบไป แต่ด้วยสภาพสังคมและสิ่งแวดล้อมในปัจจุบันที่มีความหลากหลาย เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้การดูแลเด็กไม่ทั่วถึง และมีคุณภาพอย่างน้อยระดับพื้นฐาน เป็นงานที่หนักและสลับซับซ้อน ภารกิจนี้ไม่น่าจะเป็นหน้าที่ของกระทรวงศึกษาธิการโดยลำพัง แต่เป็นหน้าที่ของทุกภาคส่วนในสังคม ที่ต้องช่วยกันดูแล ส่งเสริมสนับสนุน ให้การพัฒนาเยาวชนของไทย บรรลุเป้าหมาย คือการสร้างชาติไทย ให้เป็นชาติที่มีความสามารถในการเรียนรู้ อยู่ในโลกาภิวัตน์ได้อย่างมีเกียรติ มั่นคง และยั่งยืนในอนาคต